ผู้พัน เค เอฟ ซี ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ครับ
ผู้พัน เค เอฟ ซี ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ครับ
ต้องต้องไงต้องต่อต่อได้ไหม ต่อได้ไหมอ่ะอืม อืมอืมทุกคน มากันแบบ จะเต็มกล่องแบบเนี้ย ร้อยเก้าบาทอืม ขอละครับถือว่าเป็นของขวัญคริสต์มาสได้ไหม มาอีกทีได้ไหม ถ้าเกิดเจ็ดวันนี้กลับไปแล้วอ่ะ อุ้ยเข้มข้นมากทุกคนอืมเข้มข้นกว่าวันแรกที่กี้กินอีกอ่ะ อร่อย มันคืออันนี้กี้ซื้อมา จากแถวบ้านนะ นาคนิวาส อร่อยมาก มันคือวิงแซบ เอาจริงตอนเนี้ย สลัตะแล้ว แต่มันเป็นวิงแซบที่ ไม่มีเนื้อไก่ไง สำหรับคนที่ชอบแบบ กินแบบ หนังไก่อ่ะ อืม นึกออกไหมทุกคน มันคือคนที่ชอบกินกรอบๆที่เคลือบเคลือบอยู่ตรงน่องไก่วิงแซบอ่ะ หมดวันที่สามนี้ แล้วพี่ๆที่ดูคลิปกี้ก็คือ ต่างจังหวัด ก็เยอะ โกรธ เค เอฟ ซี เป็นไปแล้วอืม ทุกคนได้เยอะ ได้เยอะเลย อืม แล้วไม่แห้ง กำลังดี ขอจริงๆครับผู้บริหารครับผู้พันครับ เอาเป็นเมนูประจำเลยได้ไหม ไม่ได้หรอครับ อุ้ยทำไมกล้องอยู่ดีกล้องแบบมืดๆ ได้ไหมโอเค อืม เขาเคลือบมาแบบดีแบบไม่กระจุก แต่กี้ซื้อในแอป ราคาจะแบบ บวกเพิ่มไปนิดหน่อยอืมร้อยสิบเก้า ถ้าหน้าร้านคือร้อยเก้าบาท เป็นเมนูที่ คนไปกินตามแล้วชอบกันเยอะมาก หนึ่งคนอาจจะชอบกินวิงแซบอยู่แล้ว แล้วอันนี้มันมาตอบโจทย์ วิงแซบในรูปแบบที่ ทุกคนมันคือ ทุกอนูวิงแซบอะโดยที่ไม่มีเนื้อไก่มากวนใจอะ ซื้อมาตุนสองอัน จริงๆเอาไว้ เข้ามาอบลมร้อน นี่ได้เยอะทุกคน ก็คือแบบอย่างเงี้ย อืมสาขานี้ทอดอร่อยนะ หลายทีละ ถ้าน้องๆสาขานี้ มาดูนะครับนาคนิวาส ที่ไปกินมันเป็นสาขาใหญ่ๆแถวบ้านไง ไปกินหรือสั่งกลับมา อร่อย ทุกรอบ โอ้เข้มข้นกว่าวันแรกๆที่กี้กินด้วยซ้ำอร่อยแซ่บเลย อยากให้มีไม้จิ้มอุ้ย อืม ระหว่างขยายวัน ขายในกรุงเทพกับ ขยายวัน ไม่กี่วันแต่ขายทั่วประเทศยังไง อืม เข้าใจพี่ๆแบบหัวเมืองเลยว่า มาบ่นกันอยู่ว่าทำไม ไม่ทำต่างจังหวัดด้วย ผู้พันครับ จัดให้มิตรรักแฟน เค เอฟ ซี ทั่วไทยหน่อยฮะ ถ้ามีแบบไม้จิ้มเหมือนจิ้มผลไม้เนาะ จะกินง่ายขึ้น I love ได้เยอะเหอะร้อยเก้าบาทนะ นี่กี้ชอบจริงๆเนาะ มันสานฝันการที่ อยากกินแบบ ไอ้ผงไก่แซบวิงแซบที่เคลือบๆมาแบบ เยอะๆอ่ะ เหมือนตัวชอบมากกว่าหนังไก่ ที่เขาทำออกมา หนังไก่มันต้องเป็นหนังไก่ที่ติดเนื้อเนาะมันถึงจะอร่อยเหมือนกันทุกคนอันนี้มันจะเป็นความแบบเหมือนหนังไก่ที่มันมีความแบบ ติดเอ็นอ่ะ อืมอร่อย ผู้พัน ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้จริงๆครับ อย่างที่บอกไปเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินวิงแซบแล้วชอบกินไอ้พวกกรอบๆถ้าใครแบบเป็นสายคลีนสายไม่กินอาหารรสจัด คิดว่ามันก็อาจจะแบบรู้สึกแบบเข้มข้นรสจัดจ้านเกินไปถ้าเกิดกินเยอะๆ แต่กิน กินได้ทุกคน อาจจะแบบกินหมดกระปุกอาจจะแบบไม่ไหวเพราะมันจะแซ่บจัดจ้านเกิน กินเพลินจริง หมดแล้วเทศกาล สั่งมาตุนไว้แล้วไปครับทุกคน ที่ส่งเรื่องต่อ ให้แล้วนะครับสำหรับคนที่ แบบว่า ทำให้ทำต่างจังหวัดให้ขยายเวลาเนี่ยอืม กี้ขอทำหน้าที่นี้ส่งสารให้ผู้พันเรียบร้อยละอยู่ที่ผู้พันครับจะตัดสินใจ <laughs> ทำออกมาขาย ตลอดไหม ไปแล้วครับ แต่คาดว่าน่าจะไม่